เพราะฉะนั้นเราจะคุยกับผู้กำกับสน.ทองหล่อพันเอกพรรษา อมราพิทักษ์สวัสดีครับผู้กำกับฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบร์ทครับสวัสดีครับพรรษาครับ
ท่านผู้กำกับ ท่านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อคืนนี้หน่อยคนวิจารณ์ตำรวจโรงพักทองหล่อเยอะเลยว่าทำไมถึงไปปกป้องคุ้มครอง
ครับ
ผู้ต้องหาที่คุณกรรชัยไปแจ้งความท่านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ครับ ครับก็เรียนว่าในช่วงเดือนเมษายนนะครับคุณกรรชัยก็มอบให้ทนายความมาแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ
ครับ
กับคุณพ่อคุณแม่น้องไนท์นะครับน้องไนท์แล้วก็ทนายของคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้รับคำร้องทุกข์ไว้นะครับแล้วก็สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ ครับ
ตามรูปคดีหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานถึงระดับหนึ่งนะครับเดือนพฤษภาเนี่ย ก็ได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหานะครับที่
ครับ
คุณหนุ่มกรรชัยได้กล่าวหานะครับมาสอบสวน
ฮะ
นะครับก็มาแจ้งความหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับก็เรียกมานะครับท่านแรกก็ทนายก็มาพบก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มาไม่ตรงตามกำหนดนัดนะครับก็มาก่อน มาปุ๊บก็ รับคำรับดำเนินการเกี่ยวกับตัวผู้ต้องหานะครับ
ครับ
ในส่วนของเคส ที่เป็นประเด็นเนี่ยนะครับก็ มีหมายเรียกผู้ต้องหากำหนดให้มารายงานตัววันที่ 5 มิถุนายน
ครับ
เวลา 9 โมงเช้าที่สน.ทองหล่อครับก็ปรากฏว่ามีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งเจ้าของคดีว่าตอนนี้ทาง ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยแล้วก็น้องไนท์เนี่ยได้มาที่สน.ทองหล่อแล้วก็คือวันที่ 3 ช่วงบ่าย
ครับ อืม
นะครับซึ่งมาก่อนกำหนดนัดนะครับซึ่งเจ้าของคดีเนี่ยก็
อืม
ยังไม่ได้อยู่บริเวณที่ทำการแล้วก็รีบมาแล้วก็ทำการสอบสวน
อืม
ครับ
พอทำการสอบสวนเนี่ยครับขั้นตอนการสอบสวนเนี่ยก็บันทึกปากคำผู้ต้องหา
อืม
แจ้งสิทธิ์แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือครับ
ครับ
ซึ่งประเด็นเนี่ย ที่เราสอบสวนเนี่ยก็คือสอบสวนในส่วนของผู้ต้องหานะครับ
ครับ
ในส่วนของคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยได้สอบสวน เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับต่อมาเนี่ยทราบว่าคุณหนุ่มกรรชัยทราบเรื่องแล้วก็มาที่สน.ซึ่ง ในวันดังกล่าวเนี่ยไม่มีประเด็นที่จะต้องสอบสวนเกี่ยวกับคุณหนุ่มนะครับคุณหนุ่มก็เป็นผู้
อืม
คุณหนุ่มแจ้งว่าเป็นเจ้าทุกข์นะครับมาติดตามความคืบหน้า
ครับ อืม
คราวนี้ เราก็กลัวว่าเป็นประเด็นอยู่ครับที่คุณไบร์ท
อืม ครับ
เป็นประเด็นอยู่ว่าก็มีการด่าทอกันไปมาทั้งโซเชี
ค่ะ
อืม
ยลมีเดียแล้วก็มีโอกาสที่ได้เจอกัน
อืม
ก็ไม่อยากให้เกิดการปะทะกันขึ้น
อืม
แล้วก็ในกระบวนการสอบสวนเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการสอบสวนไปนะครับเราสอบสวนเสร็จแล้วนะครับก็ตามขั้นตอนนะครับในช่วงที่มีการสอบสวนอยู่เนี่ยมันที่มันเป็นประเด็นก็คือห้องสอบสวนที่มีเด็กเยาวชนอายุ8
อืม ครับ
ขวบเนี่ยอยู่ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะครับก็
ครับ อืม
เปิดอยู่นะครับแล้วก็
อืม
คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็อยู่ห่างไปประมาณ9 เมตรเนี่ยครับแล้วก็จะเดินไป จะเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งต้องผ่านแล้วก็อาจจะมีการกระทบกระเทียบกันได้
อืม อืม
นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนั้นเนี่ยก็ ผมไม่ได้อยู่ด้วยตอนนั้นนะครับมีสารวัตรอยู่สารวัตรเขาก็มองใช้ดุลพินิจว่าถ้าผ่านไปเนี่ยอาจจะกระทบกระเทียบและเกิดเป็นประเด็นได้
อืม อืม
ต้องการรักษาการสงบในการปฏิบัติหน้าที่และการสอบสวน
อืม
นะครับแล้วก็มีเด็กอยู่ด้วยนะครับอันนี้เขาก็เลยบอกขอไม่ให้แต่คำพูดเนี่ยอาจจะแข็งไปนะครับซึ่งอันนี้ผมก็รับไปดำเนินการอันนี้ก็ไม่ได้ให้เข้าก็เป็นไวรัลว่า
อืม อืม
ยืนไปฉี่ก็ฉี่ไม่ได้จริงๆฉี่ได้ครับแต่ว่ามันเป็นช่วงที่จวนเจียนมากครับ
อืม ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นก็มีการพูดคุยกัน ลักษณะแน่นักเหรอเฮ้ย มีการซึ่งเราไม่อยากให้เกิดนั่นเกิดขึ้นในการสอบสวนนะครับแล้วก็
อ๋อ
ในการสอบสวนสอบสวนฝ่ายผู้ต้องหา
อืม
ไม่ได้เรียกฝ่ายผู้กล่าวหามาสอบสวนนะครับแต่ก็มาก็ไม่ว่าอะไรแต่ต้องคุมให้การสอบสวนการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
อืม อืม
รักษาความสงบของบรรยากาศการทำงานนะครับ
ครับ
พอต่อมาปุ๊บก็เป็นประเด็นขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
เป็นประมาณนี้ครับพี่ครับ
คือไอ้ห้องน้ำที่จะไปเข้าชั้นหนึ่งเนี่ยมันห่างจาก ไอ้ห้องสอบสวนมันต้องผ่านเลยหรือยังไง
ต้องผ่านครับพี่ยุทธคือด้านหน้าเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้อง one stop service รับแจ้งความเปรียบเทียบปรับห้องประจำวันนะครับ
อืม ใช่
ในส่วนของการสอบสวนที่มีเด็กด้วยเนี่ยต้องเป็นจัดให้เป็นสัดส่วนซึ่งจะมีห้องที่จะต้องเดินผ่านห้อง
อืม ครับ
one stop service เนี่ยผ่านห้องนี้ไปเข้าห้องน้ำนะครับ
อืม อืม อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นจุดประสงค์คือด้านหน้าก็จะมีผู้สนับสนุนฝั่งผู้ต้องหามาด้วยถูกไหม
มีด้วยครับมีฝ่ายผู้ถูกกล่าวหามาด้วย
อืม
นะครับมีทนายความมีคุณพ่อคุณแม่นะครับครับแล้วก็น้องก็ประสงค์ที่จะอยู่กับคุณแม่ตลอดเวลาไปไหนก็จะไปด้วยกับคุณแม่ตลอดนะครับคุณแม่ก็ประสงค์ซึ่ง
อืมเพราะฉะนั้น
เวลาช่วงจะเดินจะมีการเคลื่อนย้ายเนี่ยซึ่ง
อืม
เด็กเนี่ยนะครับ ยิ่งอายุ8ขวบเนี่ยมีพรบคุ้มครองเด็ก
อืม ครับ
กำหนดไว้ชัดนะครับมาตรา
อืม
27 นะครับห้ามมีการโฆษณาเผยแพร่ไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดจริง
ครับ อืมอืม
ซึ่งกฎหมายเนี่ยมีเจตนารมณ์ต้องการจะเบี่ยงเด็กออกจากกระบวนการยุติธรรมเพราะว่ายัง
ครับ
อายุแค่8ขวบนะครับต้องการดำเนินคดีกับผู้ใหญ่
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องคุ้มครองผมก็บอกว่า อยากจะขอให้มีการสวมหมวกใส่แว่นหรือว่าคลุมอะไรลักษณะที่
อืม
ปิดไม่ให้เห็นว่าเยาวชนเห็นหน้าเห็นตานะครับแต่ว่าก็ทางฝ่าย
เออ เออ
ของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ยืนยันว่า เขาก็ต้องการเป็นธรรมชาติไม่ปกปิดไม่อะไรนะครับก็ใครถ่ายก็จะใช้สิทธิตามกฎหมายดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดครับ
อืม อ๋อหมายความว่าตำรวจก็พยายามบอกแล้วว่าทางผู้กำกับพยายามบอกแล้วว่าปิดหน่อยไหมเด็กอะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายออกจากจุดที่ไม่เป็นสัดส่วนเนี่ย
อืม
ที่จะต้องมีการออกสู่สาธารณะเนี่ยก็บอกแล้วแต่เขาก็
เออ
ยังยืนยันว่าจะ ให้เป็นธรรมชาติทุกอย่างไม่มีการปกปิดอำพรางครับ
แล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีด้วยเหรอฮะ
ก็บอกว่าถ้ามีใครเอารูปเด็กไปเผยแพร่ในลักษณะที่อาจจะเกิดความเสียหายได้ก็จะใช้สิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
อาจารย์ที่ย้อนกลับมาตอนที่คุณหนุ่มจะไปเข้าห้องน้ำจริงๆก็คือก่อนหน้ามันมีการท้าทายด้วยการตะโกนที่บอกว่าทนายอะไรใช่ไหมแล้วก็ไม่อยากให้กระทบกระทั่งต้องการความสงบเรียบร้อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแค่
อืม
จริงๆแล้วการสอบสวนเนี่ยก็ต้องขอให้ แบ่งคือพอมาปุ๊บเราไม่ถูกกันอยู่เนี่ยมีการด่าทอต่อว่ากันเนี่ย
อืม
ก็มันจะทำให้เกิดประเด็นใหม่ขึ้น
ครับ
นะครับได้นะครับก็พยายามที่จะจัดให้เป็นสัดส่วนครับ
อืม อืมอืมคือจริงๆถ้าเกิดเจ้าหน้าที่วันนั้นบอกตรงนั้นบอกคุณหนุ่มว่าขอเถอะนะเพราะเดี๋ยวมันไปกระทบกระทั่งกันไปขึ้นข้างบนเถอะขอร้องขอร้อง
ครับ
เพราะเดี๋ยวไม่อยากให้เขาไปใกล้ๆเดี๋ยวไปกระทบกระทั่งกันก็น่าจะได้ใช่ไหมผู้กำกับ
เรื่องการใช้คำที่ไม่ถูกใจผมรับไปแก้ไขแล้วก็ได้ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วแต่ว่าในส่วนที่ควรจะใช้คำให้ดีขึ้นครับ
อืม อืมอืมทีนี้ไอ้การที่ปกคือถูกวิจารณ์นะจะทำว่าปกป้องให้อภิสิทธิ์ไหมปกติจะต้องพาผู้ต้องหาไปพิมพ์มือที่ชั้นสองคราวนี้กลายเป็นว่าให้มาพิมพ์มือที่ข้างล่างเลยไม่ต้องออกมาผ่านสื่อ
ครับ
ฟังจากผู้กำกับตะกี้นี้บอกในทำนองว่าจะเคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยแม่ครอบครัวเขาก็ยืนยันว่าไม่ต้องปิด
ครับ
และให้เปิดเผยแต่ถ้าใครถ่ายเนี่ยจะฟ้อง ตรงนั้นมันตำรวจตัดสินใจยังไง
ประเด็นเรื่องการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับที่สน.ทองหล่อพิมพ์ได้ทั้ง3ชั้นครับ
ครับ อืม
ทั้งชั้น1ที่เป็นห้องสอบสวนชั้น2ที่เป็นห้องขังหรือห้องควบคุมผู้ต้องหานะครับผมขอใช้คำพูดก็คือห้องขังเลยนะครับ
อืม อืม ครับ
ชั้นที่3เนี่ยก็คือพิมพ์สมัครงานตรวจสอบประวัติทะเบียนประวัติอาชญากรพิมพ์ได้ทั้ง3ชั้นซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็พิมพ์ทั้ง3ชั้นครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยก็คือว่าต้องการที่จะ
อืม
ให้ไปพิมพ์ในห้องขัง
อืม
ทางฝ่ายผู้กล่าวหาเนี่ยต้องการให้ไปพิมพ์ในห้องขังบอกว่ามันเหมือนทุกเคสแต่ผมก็ได้เรียนไปแล้วว่าได้พิมพ์ได้ทุกชั้นครับไม่มีอภิสิทธิ์ก็คือทุกชั้นสามารถพิมพ์ได้แต่การใช้ดุลพินิจว่าการที่จะขึ้นไปพิมพ์ที่ช่องชั้น2เนี่ยที่เป็นห้องขังเนี่ย
อ๋อ อืม
ผมก็บอกว่า เมื่อต้องการให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอให้น้องเนี่ยอยู่กับทนายหรือญาติชั่วคราวได้ไหมแล้วใช้เวลาไม่เกิน5นาที
อืม
เข้าขึ้นไปพิมพ์แล้วก็ผู้ใหญ่ขึ้นคุณพ่อคุณแม่ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยไป พิมพ์ลายนิ้วมือให้เรียบร้อยปรากฏว่าไม่น้องต้องอยู่ด้วย
อืม ครับ
น้องต้องอยู่ด้วยตลอดนะครับแล้วก็การที่ถ้าน้องอยู่ด้วยเนี่ยการขึ้นไป ที่ชั้น2เนี่ยที่เป็นห้องขังเนี่ยเอาเด็กเข้าไปในห้องขัง ทั้งที่กฎหมายไม่ให้ดำเนินคดี ไม่ให้เด็กมีความผิดไม่ให้เด็กมีโทษเนี่ยนะครับเข้าไปในห้องขังเป็น
อืม คือกฎหมายนี้เนี่ยเด็กจะต้องไม่ต้องรับโทษถูกไหมฮะตามกฎหมายเลย
ภาพที่ไม่เหมาะสม ไม่ต้องรับโทษครับ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นคือผู้กำกับ คือ ปกติเอางี้ก่อนชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมีที่พิมพ์มือหมดถูกไหม
ชั้นหนึ่งชั้นสองสามารถชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามสามารถพิมพ์มือได้ครับพี่ยุทธ
และที่ผ่านมาก็เคยมีผู้ต้องหามาพิมพ์มือชั้นหนึ่ง
ใช่ครับมีหลายท่านผมอยากพูดชื่อแต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ต้องปกป้องนะครับแต่ว่ามีหลายท่านเลยครับ ที่พิมพ์มือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามครับ
ใครเป็นคนไปบอก
ไปพิมพ์มือในเรือนจำข้างนอกก็มีครับ
ครับใครเป็นคนบอกว่าหรือเรียกร้องว่าคือชั้นสองมันจะเป็นห้องควบคุมตัวคือห้องขังอ่ะเป็นห้องถูกไหม
ใช่ครับ
การพิมพ์มือชั้นสองเนี่ยมันจะต้องเข้าไปในห้องขังชั้นนอกเข้าไปแล้วก็พิมพ์มือกันตรงนั้นถูกไหมฮะ
จะต้องเข้าไปในห้องจะเข้าไปในห้องที่มีกรงอยู่ครับใช่ครับซึ่งตรงนั้นมันเป็นพิมพ์มือดิจิตอล
คือภาพที่มองเข้าไปมันจะมีลูกกรง มันจะมีลูกกรงคือถ้าเฉพาะชั้นสองเนี่ยจะต้องเข้าไปในห้องขัง
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็จะต้องพิมพ์มือข้างในนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านี้ใครเป็นคนบอกว่าให้เอาขึ้นไปชั้นสองไปพิมพ์มือให้เห็นภาพตรงนั้น
ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะครับแต่ก็มี
อืม
ทางฝั่งผู้กล่าวหาเนี่ยได้โทรมาบอกว่าให้ พิมพ์มือให้เหมือนเคสอื่นในชั้นสองซึ่งผมก็เรียนไปแล้วว่า
อืม
พิมพ์มือพิมพ์ได้ทั้งทุกชั้น
อืม
ในโรงพักเป็นการบริหารจัดการภายใน
ครับ อืม
ประเด็นพิมพ์มือเนี่ยมันเป็นขั้นตอนหนึ่งในการสอบสวนซึ่งการสอบสวนเนี่ย
อืม
ไม่ได้ลำเอียงเลยนะครับมีคนมากล่าวหารับคำร้องทุกข์รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียกผู้ต้องหาเรียกมาก็มาปิดประเด็นกับจุดเล็กๆซึ่งผมมองภาพใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้การรวบรวมพยานหลักฐานเสียหายส่วนใดเลยครับ
ครับ อืม อืม อืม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 
อันนี้ แต่ไม่ถูกใจหรือว่าหรือ จะเอาให้เป็นประเด็นอีกเนี่ยผมก็เรียนว่า ถ้าไม่ถูกใจผมต้องขอโทษแต่ว่ามันรวบรวมพยานหลักฐานมาโดยตลอดแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย
ครับ
ตามกระบวนการยุติธรรมมาตลอดเลยครับ
อืม
ครับ
แต่ได้พยายามจะบอกที่เป็นผู้ใหญ่คือพ่อแม่แล้วก็ทนายความที่เป็นผู้ต้องหาให้แยกจากเด็กขึ้นไปพิมพ์สักแป๊บหนึ่งได้พยายามบอกเขาแล้ว
ครับ ครับ ได้ให้เจ้าหน้าที่บอกซึ่งตอนนั้นผมติดภารกิจสำคัญอยู่นะครับใช้โทรศัพท์ไม่ได้แล้วก็
ครับ อืม
ไม่ได้อยู่ที่สน. คราวนี้ผมก็บอกว่า
อืม
ให้ทำเหมือนทุกเคสแต่ว่าถ้าไม่นั่นก็ขอให้ เด็กเนี่ยอยู่กับ ญาติหรือว่าคุณทนายก่อนแล้วก็ให้ทางคุณพ่อคุณแม่ได้เข้าขึ้นไปพิมพ์มือ
อืม อืม
ก็บอกว่าต้องให้น้องอยู่ด้วยตลอดซึ่งน้องก็เป็นอายุ8
อืม
ขวบไปก็เข้าไปในห้องขังไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับ
อืมอืมอืมอันนี้เข้าใจได้คือเด็กเข้าไปอยู่ในห้องพิมพ์มือห้องนั้นมันก็ไม่เหมาะแน่ๆแหละ
ครับ ครับ ครับ
แต่ทีนี้พ่อแม่เขาก็ยืนยันว่าน้องต้องอยู่ด้วยตลอด
ก็น้องอยู่กับคุณแม่ตลอดนะครับ
อืมอืม
ก็ทั้งน้องก็ติดคุณแม่ด้วยแล้วก็คุณแม่ก็อยากอยู่กับน้องด้วยครับ
อืมอืมท่านผู้กำกับรู้สึกไงที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์มองว่าเหมือนกับปกป้อง อันนี้เราแก้ข้อกล่าวหาเรื่องอภิสิทธิ์ไหมก็บอกว่ามันเป็นปกติชั้นหนึ่งก็พิมพ์มือได้ ไอ้เรื่องการป้องกันไม่ให้สื่อเข้าไปบันทึกภาพเพราะว่าแม่เขาก็บอกไว้
ครับ
และเขาไม่ยอมให้ปิดหน้าลูกเขาด้วยถ้าเกิดเผลอหลุดออกไปเขาจะฟ้องถูกไหมฮะ อันนี้ก็บอกไปแล้วแต่ว่า
ใช่ครับ
เสียงวิจารณ์ว่าตำรวจทองหล่อเนี่ยไปปกป้องผู้ถูกกล่าวหาไหม ท่านผู้กำกับ
ผู้ถูกกล่าวหาผมไม่ได้ปกป้องนะครับไม่ถ้าผมปกป้องผมก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีความเห็นทางคดีในลักษณะที่เป็นคุณกับผู้ต้องหาไปแล้วผมไม่ได้ปกป้องนะพนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็
อืม อืม
พอรับฟังได้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่สอบสวน
ครับ อืม
รวบรวมพยานหลักฐาน
อืม
เราไม่ใช่ผู้พิพากษาที่จะไปตัดสินใครว่าถูกหรือผิด
ครับ
ระบบกล่าวหาเมื่อกล่าวหาเรารวบรวมพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าได้มีการกระทำความผิดตามที่กล่าวหาจริง
อืม
เราส่งเรื่องให้พนักงานอัยการตรวจ
อืม
ว่าครบถ้วนไหมและให้ศาลเป็นคนพิจารณาชั่งพยานหลักฐานว่าคุณผิดหรือคุณถูก
อืม
เพราะฉะนั้นการดำเนินการสอบสวนต้องดำเนินการสอบสวนไปผมไม่ได้เข้าข้างถ้าวันนี้ผมเข้าข้าง ทางผู้กล่าวหาก็ไม่พอใจแล้วก็แจ้งว่าผมปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
ทันทีและการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับผู้ต้องหาเมื่อวานก็ดำเนินการไปครบถ้วน
อืม อืม
วันนี้ ในส่วนของเด็กก็ไปที่พม.ในช่วง
อืม
9:00 นถึง 10:00 น
อืม
วันนี้ครับก็เป็นการส่งตัวไปให้ เจ้าพนักงานคุ้มครองเด็กตามกฎหมาย
อืม อืม
ก็ดำเนินการครบถ้วนและคดีฐานความผิดก็เป็นฐานความผิดหมิ่นประมาท
อืม อืม
ครับ
อืมก็คือ
ครับ ครับผม
อันนี้คือดำเนินการตามกฎหมายคดีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนคือตำรวจขั้นตอนพนักงานสอบสวนมีดุลพินิจหรือยังว่าฟ้องไม่ฟ้อง
ตอนนี้อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานซึ่ง เมื่อวานเนี่ยเป็นการดำเนินการในส่วนเกี่ยวกับผู้ต้องหา
อืม
วันนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
อืม
ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวจะมีความเห็นมาเสนอพร้อมพยานหลักฐานเสนอมาให้ผมทราบครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรก่อนจะมีความเห็นส่งพนักงานอัยการครับ
อืม ครับครับคือมันต้องเอาวันนี้เด็กต้องไปเข้ากระบวนการเพื่อให้ครบถ้วนตามกฎหมายเพราะเป็นเด็ก
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ครับ
แล้วที่ตัดสินใจคือผมถามตรงๆกลัวจะโดน
ครับ ครับ
กลัวจะโดนใช่ไหมคือถึงขนาดมองอีกมุมหนึ่งนะ คือถ้าเกิดภาพหลุดออกไปเนี่ยตำรวจก็มีความเดือดร้อนแน่ๆนอกจากคนที่มันเผยแพร่ภาพ หรือกรณีที่ต้องออกมาประกาศเป็นเครื่องกระจายเสียงเลยในพื้นที่นี่มันยังไง
ก็ต้องแจ้งให้พี่น้องที่อยู่ที่บันทึกภาพทราบครับเพราะว่าเป็น บทบัญญัติของกฎหมายที่ระบุมีเจตนารมณ์คุ้มครองเด็กไว้ชัด
ครับ
นะครับในส่วนคุณจะถ่ายภาพผู้ใหญ่มันก็เรื่อง PDPA ก็ว่าไปในส่วนของแต่ละคนเป็นเรื่องจาก
อืม ครับ
สังคมสนใจแต่เด็กเนี่ยมีกฎหมายระบุไว้เฉพาะนะครับผมก็ประกาศให้ทราบ
อืม อืม
ว่า เป็นอย่างไรครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นวันนั้นที่ประกาศก็คือ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้ที่ประกาศคือเกรงกลัวว่าจะมีปัญหาข้อกฎหมายตามมาใช่ไหม
ก็กลัวว่ามีการถ้าพี่สื่อมวลชนหรือท่านที่ถือกล้องอยู่แล้วไม่ทราบข้อกฎหมาย
ครับ อืม
ก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้แล้วก็กลัวจะอีกฝ่ายที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาก็จะมากล่าวหาดำเนินคดี
อืม ครับ อืม
ก็เลยแจ้งให้ทราบครับว่ามีบทบัญญัติตัวนี้อยู่ครับ
อืม เขาบอกไหมว่าอาจจะดำเนินคดีกับตำรวจด้วยถ้าปล่อยให้ภาพปรากฏออกไป
ก็บอกครับว่า เขา จริงๆแล้วเรานัดกันวันที่5มิถุนายนนะครับแต่ว่ามาวันนี้ก็คง
อืม
ผมก็มองว่าคงสะดวกแล้วก็คงไม่อยากที่จะให้เด็กเป็นข่าว
อืม
ก็เลยมาวันนี้อันนี้ผม
อืม
สันนิษฐานเองอันนี้พอมาปุ๊บก็แจ้งว่า
อืม
มาถ้า มีนักข่าวรู้แล้วเป็นข่าวแล้วกระทบกระเทือนเกี่ยวกับเด็กนะเขาก็จะใช้สิทธิตามกฎหมายดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็อาจจะโดนคดีได้นะผู้กำกับนะ
ครับ
หมายถึงผู้กำกับอะหรือตำรวจทองหล่ออาจจะถูกดำเนินคดีจากฝั่งครอบครัวเขาเหมือนกันนะ
ได้ครับก็ในเรื่องของสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีพร้อมอยู่แล้วครับผิดไม่ผิดก็เป็นเรื่องที่ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานครับก็เราก็ทำตามหน้าที่ครับพี่ยุทธ
อืม ครับครับ อยากจะพูดอะไรกับคุณหนุ่มไหม
ครับก็นี่ก็แจ้งกันไปแจ้ง กันไปแจ้งกันมาครับเมื่อวานก็เสร็จปุ๊บก็ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาก็แจ้งความดำเนินคดีกับ
เออ
ทางพี่หนุ่มแล้วก็ทางคุณต้นอ้อครับ
อืม
ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
อืม
เรื่องข่มขู่ทำให้เกิดความกลัวครับแล้วก็แจ้งความตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา 26 ทารุณกรรมต่อจิตใจหรือร่างกายเด็กครับ
อืม อืม อืม
ก็แจ้งความแล้วก็เราก็
อืม
รับคำร้องทุกข์ไว้ครับเมื่อวานครับครับ
ก็คือเป็นนั้นว่า พ่อแม่ของเด็ก เขาแจ้งความกับคุณหนุ่มกับคุณต้นอ้อถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
แจ้งความในข้อหา ข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความกลัว
ข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความกลัวนะครับตามประมวลกฎหมายอาญา ผมจำเลขมาตราไม่ได้อาจจะมาตรา393ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
แล้วก็ตามพรบคุ้มครองเด็ก 2546 มาตรา
อืม
26 กระทำการด้วยประการใดๆอันอาจเป็นลักษณะการทารุณต่อร่างกายหรือจิตใจ
อืม
ของเด็กครับครับ
อันนี้ก็รับแจ้งความเอาไว้ตามกฎหมายเขาแจ้งความก็รับเอาไว้นี่ล่าสุดเมื่อวานนี้ก่อนเขาจะกลับออกไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับเขายืนยันจะร้องทุกข์ครับก็รับคำร้องทุกข์ไว้ครับ
อืม ครับครับ
ก็บันทึกปากคำไว้ครับ
อ่ะผมจะไม่ถามความเห็นผู้กำกับว่าเข้าข่ายไหมเดี๋ยวก็ว่าไปตามขั้นตอนแต่ทีนี้ มีอะไรอยากจะพูดกับคุณหนุ่มกรรชัยไหมเมื่อวานได้คุยกันไหมเนี่ย
เมื่อวานผมได้คุยกับคุณหนุ่มกรรชัยครับแล้วก็ได้คุยแล้วก็เรียนข้อมูลสิ่งที่เป็นประเด็นให้ทราบเรื่อง
อืม
การจะไปปัสสาวะหรือว่าการพิมพ์ลายนิ้วมือซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยทราบ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณที่ได้อธิบายให้ฟังว่าไม่อยากให้มีข้อพิพาทกัน
อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือก็เข้าใจนะครับซึ่งก็มีคุณกันจอมพลังอยู่มีทนายคุณหนุ่มอยู่มีคุณอี้แทนคุณอยู่ด้วยมีคุณต้นอ้ออยู่ด้วยนะครับ
อืม อืมอืม
ก็อธิบายให้ฟังช่วง 6 โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ได้อธิบายก็เข้าใจดีครับ
ครับ อืม อืมอืมอ๋อได้คุยกันก่อนที่จะกลับออกไปใช่ไหมฮะ
ครับ ได้คุยกันก่อนที่คุณหนุ่มจะกลับออกไปก่อนที่
อืม
จะ
ครับ
ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาจะแจ้งความครับครับ
ครับคดีหมิ่นประมาทกรณีที่คุณหนุ่มแจ้งความเนี่ยคาดว่าจะได้บทสรุปว่าจะฟ้องไม่ฟ้องส่งอัยการเมื่อไหร่ฮะคาดเวลา
ครับผม ผมว่าน่าจะประมาณ30วันครับ
อืม
ก็รวบรวมพยานหลักฐานเนื่องจากมีขั้นตอนวิธีพิจารณาความเกี่ยวกับเด็กด้วย
อืม
ก็อาจจะต้องใช้เวลาก็เดี๋ยวจะรีบรวบรวมพยานหลักฐานส่งอัยการครับ
ครับครับเอาละก็ชัดเจนขอบคุณมากคุณผู้กำกับพรรษาฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ยุทธแล้วก็คุณไบร์ทครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอ่ะก็ฟังอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
ก็พอจะมีเหตุอ่ะ
อืม
ถ้าฟังดูก็คือเด็กก็ไม่ยอมห่างจากแม่กับพ่อ
ค่ะ
แม่กับพ่อก็ยืนยันว่าก็จะต้องไปไหนก็จะไปกับลูก
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ไม่ให้ปิด
อืม
ตำรวจก็ขอเจ้าหน้าที่ในจุดนั้นก็บอกขอให้ปิดเถอะ
ค่ะ
เดี๋ยวพลาดพลั้งไปใช่ไหม
แต่ว่าฝั่ง
เขาก็ยืนยันว่าให้มันธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดภาพหลุดออกไป ก็จะดำเนินคดี
เอาผิดตามพรบเด็ก
อ่ะ